สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายไก่จะพามาคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมนะคะ จะทำเมนูอะไรรู้ไหม ยายไก่จะทำเมนูน้ำยาปลาป่นค่ะ น้ำยาปลาป่นนะคะ เราก็มาคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมกันค่ะ ปลานิลก็มีแล้วค่ะตะไคร้ใบมะกรูดแล้ว ก็มีแล้วนะคะ มา มาทำน้ำยาปลาป่นกับยายไก่ค่ะ เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ยายไก่ทำครั้งแรกค่ะ เพื่อนมาจากฝั่งลาวทำให้กินอร่อยอร่อยนะคะ ยายไก่ติดใจก็เลยมาทำกินเองค่ะ มาทำกันเลยค่ะ พริกเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ หอมก็เหลือง กระเทียมก็เหลืองแล้ว เราก็จะเตรียมตักออกค่ะ เราก็จะเตรียมตักออกนะคะ พริกก็คั่วเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็ปลาค่ะปลา จะเตรียม จะทำน้ำยาป่า น้ำยาอะไรนะ ไม่ใช่น้ำยาป่านะคะ น้ำยาปลาป่น น้ำยาปลาป่น แซ่บนัว มาทำกันเลยค่ะ นี่ก็ปลานิลของเราค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำน้ำยาปลาป่นกันค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็มาต้มน้ำปลาร้าใส่ปลานะคะ ต้มสุกแล้วก็เอามาแกะค่ะ ต้มสุกแล้วก็เอามาแกะเด้อ ทำคล้ายๆกับน้ำยาป่าแล้วค่ะ ทำคล้ายกันเลย เดี๋ยวต้มปลาให้สุกก่อนเนาะ แล้วค่อยเอามาแกะเนาะ ตามขั้นตอน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็จะมีเลือดนะ ต้มเสร็จแล้ว ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็จะมีกระชายทุบ อันนี้เนื้อปลาเด้อค่ะ เนื้อปลาที่ปั่นไว้แล้ว ที่แกะไว้แล้ว เรามาทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้ำปลาร้าของเรานะคะ ต้มสุกแล้ว มาทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือผักนะคะ กินกับขนมจีน กินกับน้ำพริกปลาป่นค่ะ ผักข้างเคียง มีใบบัวบก มีสะระแหน่ค่ะค่ะ มีใบแมงลัก มีถั่วฝักยาวค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ที่ทำกันเลยค่ะ น้ำยาปลาป่นนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ไปเลย กระชาย ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด ให้มันหอม เพิ่มความหอมค่ะ ทำกันเลยค่ะ อันนี้พริกนะคะ หอมกระเทียม พริกขี้หนูคั่ว เราก็มาใส่กันเลยค่ะ เราก็มาใส่กันเลยค่ะ ยายไก่ไม่ตำนะ เพราะว่ายายไก่ตำไม่แหลกค่ะ ต้องปั่นเอาค่ะ หอมกระเทียมพริกขี้หนูคั่วเนาะ ทำน้ำยาปลาป่นกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ยายไก่เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะ ยายไก่เพิ่งเคยทำครั้งแรกค่ะ เพื่อนอยู่ฝั่งโน้นเขาทำให้กินก็เลยติดใจก็เลยเอามาทำกิน ปกติเขาไม่ใส่กระชายหรอกแต่ยายไก่อยากใส่ อันนี้ก็คือเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาที่แกะไว้ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยเด้อ ลืมอะไรรู้ไหมคะ ลืมต้นหอมค่ะ โอ้ ต้นหอมเนาะ ของแสบเด้อต้นหอมนี่ ลืมต้นหอมนะคะยายไก่ อันนี้ก็คือเลือดค่ะ เลือดยายไก่ก็ต้มเสร็จแล้วนะ ต้มแล้วค่ะ ต้มแล้ว ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะเลือด อันนี้ก็คือชูรสเด้อ ชูรสนี่ ใส่ชูรสค่ะ ใส่ชูรส ใส่รสดีไปหน่อยค่ะ เพิ่มความแซ่บ ใส่รสดีไปหน่อยนะคะ เพิ่มความแซ่บ ใส่รสดีไปหน่อยค่ะ เพิ่มความแซ่บ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะ กลัวเค็ม เพราะว่าน้ำปลาร้ามันก็เค็ม เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดือดค่ะ เดี๋ยวมันก็เดือดนะ แป๊บหนึ่งก็เดือดแล้วค่ะ เดือดได้กินแล้ว หาฝาปิดก่อนเด้อ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่ง มากินด้วยกันค่ะ เมนูอร่อยนะ เมนูนี้ ยายไก่กินแล้วติดใจเลยนะ ครั้งแรกเลย นี่นี่คือทำครั้งแรกนะ น้ำยาปลาป่น น้ำยาปลาป่นทำครั้งแรกนะคะ ปิดฝาก่อนให้มันเดือดค่ะ ให้มันเดือด เดือดแล้วเราเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ในที่สุดน้ำยาปลาป่นของยายไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาลองชิมกันดู ว่ามันมันจะอร่อยแค่ไหนเนาะ น้ำยาปลาป่นยายไก่เด้อ นี่เสร็จเสร็จแล้วค่ะ น้ำยาปลาป่นนะคะ ยายไก่ไม่ได้ใส่ตีนไก่เด้อ ยายไก่ใส่แค่เลือดค่ะ อยากกินเลือด วันนี้อยากกินเลือดไก่ แล้วยายไก่ก็ลืมซื้อต้นหอมมาด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก ต้นหอม น่ากิน น่ากินค่ะเพื่อนๆ มา เดี๋ยวยายไก่ลองชิมดูก่อนนะ น้ำยาปลาป่น อืม อร่อยค่ะ ต้องยกนิ้วให้นะคะ อร่อยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บหลายเด้อ กินกับน้ำยา มันไม่ใช่น้ำยาป่านะคะ เป็นน้ำยาปลาป่นค่ะ ยายไก่ทำครั้งแรกนะคะ เพื่อนมาจากฝั่งลาวเขาทำให้กิน ยายไก่ติดใจ ยายไก่ก็เลยมาทำกินเองค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ พอก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่มารับชม